อีกมุมหนึ่งนะคะ ของสวนอาหารกาแลนะคะที่เชียงใหม่ค่ะ วันนี้อากาศเย็นสบายดีมากเลยนะคะ เหมือนกับนั่ง รับลมเย็นๆที่ชายทะเลเลยนะคะ ให้ดูบรรยากาศค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอ่างน้ำนะคะที่มีความอุดมสมบูรณ์และก็สวยงามนะคะ ของของร้านอาหารนะคะกาแลนะคะ นอกจากอาหารอร่อยแล้วนะคะ ก็มากินบรรยากาศด้วยนะคะ สวยงามมากค่ะ สวยงามมากนะคะ เก็บตรงนี้มาให้ดูเป็นน้ำจิ้มนะคะถ้าหากว่าใครที่อยากจะมาเที่ยวเชียงใหม่นะคะ อย่าลืมโทรหาแพนเค้กนะคะ เดี๋ยวจะพามามาที่นี่นะคะ